เผ็ดจวดจ๊าด แซ่บนัวอีกคือเก่า อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ กลับมาพ้อกับเปียอีกแล้วจ้าในช่องเปียจ๋าพาแซ่บเด้อพี่น้องจ๋า มาพ้อกันมื้อนี้พาพี่พาน้อง กินตำบักหุ่งอีกแล้ว มื้อนี้พิเศษค่ะพี่น้อง หมูกรอบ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 แบบ จั่งซี้เลยเด้พี่น้อง เบิ่ง บู๊ย แซ่บ กินกับขนมจีนค่ะพี่น้องค่ะ ขนมจีนหน่อไม้ต้ม ตำบักหุ่งใส่สะตอ เม็ดใหญ่ๆ ฝักใหญ่ๆ เป้งๆ อีกคือเก่าค่ะ อื้อ เผ็ดตายบ่เอาเรื่องอีกคือเก่า มาเด้อค่ะ มาลงมือแซ่บๆนำกันกับเปียโลดนี่ ยามเที่ยงๆบ่ายๆจั่งซี้ตาแจ้งดีปานหยัง อืม น้อง อืม นัวคัก อื้อหือ เอาข้าวปุ้นลงไปซาว อืม เหลืองกรอบดีดีพี่น้อง อืม แซ่บพร้อม หนังฟูดีดี ขนาดทอดหม้ออบลมร้อนเด้อค่ะ อร่อยง่ายๆ ใส่หม้อทอดไร้น้ำมัน อืม ตำบักหุ่งก็แซ่บ แต่ว่าเผ็ดตาหน่าย อืม เส้นข้าวปุ้นก็เหนียวนุ่มดีตาหน่ายพี่น้องจ๋า แซ่บเข้ากันแรง อืม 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 กรอบ อืม แซ่บๆส่วงๆ เบิ่งค่ะพี่น้อง หนังกรอบฟูดีดี สวย อืม ครับ ความเผ็ดเริ่มทำงานพี่น้อง เผ็ดจวดจ๊าด แซ่บนัวอีกคือเก่า อืม เผ็ดแรงพี่น้อง ขออนุญาตพักยกก่อน จั่งสิมาสู้ต่อ หมูกรอบมื้อนี้ทอดหนึ่งกิโล เหลืออีกเยอะ แซ่บอีกโดนเติบ สำหรับมื้อนี้ขอกำลังใจนำพี่นำน้องอีกคือเก่า พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ